ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีบ้านนอกชาวดินครับผม มื้อนี้พาพี่พาน้อง เอฟ ซี มาเบิง มาซื้อเอาท่อนพันธุ์หญ้าครับหญ้าหญ้าในครับผม นี่ครับอาจจะมีแสงนะครับแล้วย้อนแสงยังน้อยครับ นี่ครับ มาซื้อไปปลูกเป็นท่อนพันธุ์ครับหญ้าในครับ นี่ครับ งามครับ สืบปลูกหญ้าไว้ให้งัวกินนะครับ นี่ครับพี่น้อง เรื่องบรรยากาศนะครับเด้อ นี่ครับ นี่ ผู้ใดเป็นแนวทางอยากปลูกหญ้าปลูกหยังให้งัวครับผมหญ้าในครับตอบโจทย์เลยครับนี่ อ่อนๆครับ ผมเอานี่รุ่นนี้แหละครับเป็นท่อนพันธุ์เลยครับ ว่าต้นเกี่ยวหญ้าให้งัวครับ ฟังทั้งผุดมันก็เลี้ยงกวางน้ำนะครับนั่น มีกวางพร้อมครับ นี่ครับมาซื้อเอาพันหญ้าน้ำเพิ่นครับโลละสามบาทครับ นี่ครับ ตะกี้มาตัดเอาเองว่าโลละบาทเพิ่นว่า นี่ครับ พูดครับ เห็นกวางมาครับพี่น้อง นะครับเด้อ หญ้าในก็ เป็นทางอีกทางเลือกหนึ่งครับผมว่าเฮา ผู้เกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายจังซี่ครับ หันอยาก หันมาเลี้ยง งัวเลี้ยงควายก็ปลูกหญ้าเด้อครับเด้ออย่าสิไปหาเกี่ยวคือตั้งสมัยตะกี้ครับ เกี่ยวคือตั้งสมัยตะกี้นี่โอ้เมื่อยหลายครับ ผมก็เลยมาซื้อเอาไปเฮ็ดท่อนพันธุ์นะครับเกี่ยวให้หลายก็บ่ไหวเมื่อย นี่ครับ เจ้าของเพิ่นมาตัดให้ครับ พิกัดก็อยู่ บ้านเวิร์นครับบ้านดอนชีเวิร์น ตำบลคันไร่อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีครับผม นี่ครับ นี่ครับ งามครับ พื้นที่ประมาณเป็นไร่สองไร่สามไร่นั่นแหละครับทั้งรุมกับเมียนนะครับ นี่มันจะเป็นคือจังให้หน้าเก่าเพิ่นนั่นแหละครับเพิ่นมาเฮ็ดนะครับผม นี่ครับ งามงามครับต้นหญ้า นี่ครับ ตัดข้าวเดียวครับนี่ งามงามครับพี่น้องนี่ หญ้า อย่างงามนะครับเอาไว้ให้งัว นี่ครับ คุณกับกวางย่างน้ำกันสายลายเลย หลายครับ นี่ ลองทดสอบเบิ่งครับลองผิดลองถูกเบิ่งครับมาอยู่บ้านก็ต้องหา ให้งัวให้ควายกินละบัดที่นี่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายครับ นี่ งามๆเลยพี่น้อง นี่ครับหญ้าหญ้าในครับผมหญ้าใน นี่ครับงามครับ สวยๆครับ สิเฮ็ดได้คือเพิ่นบ่บุนี่ลองเบิ่งครับผม ว่าเป็นแนวทางนะครับเด้อผู้ใดอยากเฮ็ด นี่ครับ นี่ครับ พื้นที่เขาก็ปั้นดีๆเฮ็ดเรียบๆครับเวลาตัดนี่ได้ตัดง่ายๆครับ นี่ครับ ผู้ใดสนใจอยากเฮ็ดก็ลองเบิ่งนะครับเด้อ ทดสอบเบิ่งครับลองเบิ่งงามคัก ยามนี้บ่ขี้คร้านหรอกครับหาหญ้าให้งัวให้ควายครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็สิจบไปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณสำหรับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผู้ใดบ่ทันกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ก็ ฝากนำเด้อครับเด้อ ฝากเป็นกำลังอกกำลังใจครับช่องวิถีบ้านนอกชาวดินครับผม ฝากไว้นำครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ